โอเคครับ ก็สวัสดีครับพบกับผม GameKung นะครับ ในวันนี้ ความก้าวหน้าของ ID สายฟรีของผมและก็ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะได้อัพข้าวกระโดดกันนะครับ เพราะว่ามันคือกิจกรรมดาวตกนะครับคุณดู ผมได้ไอ้บอลสายลุง2บอลนะครับ แล้วก็อันนี้17บอลนะครับ เปิดสายลุงไปก่อน เลิกงามยามดีครับหนึ่งลูกนะครับ ได้รางวัลที่4นะครับ มา ได้รางวัลที่9มา โอ้ ได้ตัว15ตัวนะครับ ได้ขนนกอีก500ได้แก้วอีก80นะครับ อุ้ย ได้ตัว60ได้กบฟ้า3นะครับ แล้วก็กบ9ดาว1ตัวนะครับ ก็คือ <coughs> ถ้าเราได้ลูกแก้วสายลุง เนี่ยดูรางวัลนะครับ ถ้าเราอยากได้รางวัลที่1เราต้องมีลูกแก้วสายลุง 4ลูกนะครับ ผมว่ามันต้องได้4ลูกนะครับ เพราะว่ารอบก่อนผมก็ได้2ลูกก็ได้รางวัลที่4กับรางวัลที่3นะครับ สายลุงลูกแก้วสายลุง ผมเดาว่าถ้าเราอยากได้รางวัลที่1เราต้องมีลูกแก้ว4ลูก ถึงจะได้นะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็เกมก็แจกตัวอีก2ตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีตัวประมาณ79นะครับ โอ้ ชิมสักหน่อย จระเข้ ทำไมไม่เป็นมูลธรรมดาวะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอัพเจ้ามูลกับปะนะครับ เพราะกบผมมีอยู่19ตัวนะครับ แต่นี่ผมมีเจ้ามูลตัวนี้อยู่นะครับคุณดู โอเค อัพ ทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ขึ้นมูลกระปะทุกคน อ้าว เอาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ เราก็ใส่นี่พรสวรรค์1พรสวรรค์นะครับ ผมสุ่มมาได้2ตัวครับผมไม่ได้อัดคลิปสุ่มนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสุ่มผม ยังไงอ่ะมัน สุ่มทีละ5ตัว10ตัวครับคุณดูก็เลยไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ นี่ หวานเจี๊ยบ ในที่สุดนะครับคุณดู ถ้าผมเล่นแบบสายเติมนะคนดูผมจะเอาตัวเจ้ามูลกระปะนี่แหละ ทำเป็นตัวP100นะครับโอ้ย กดผิดนะครับ เพราะว่าแบบ เป็นตัวที่โคตรดีเลยครับคนดู ถ้าเอาไปทำP100นี่ผมว่าเล่นง่าย มันแค่ยืนเฉยๆแล้วก็ตี และตีไกลด้วยครับ โอเค ขึ้นล่างแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู ผมยังขึ้น9ดาวไม่ได้นะครับ ขาดไอ้นี้กับ2อย่างนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ฟาร์มเอาไว้นะ เดือนหน้าน่าจะขึ้นได้นะครับเพราะว่าช่วง ปีใหม่เขาจะมี ร้านค้าตรงนี้มานะครับที่แลกของได้เยอะๆและของดีๆนะครับ โอเค ผมคงไม่ต้องรีวิวมูลพรสวรรค์แล้วนะครับเพราะว่า เห็นมาเยอะจาก ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับหรือใน TikTok หรือว่าอะไรนี้ คนมารีวิวกันเยอะแล้วนะคนดู โอเค ถ้าผมยังไม่ได้ใส่มืดใหม่ผมก็จะปั้นโคนีสล็อตมานะครับ ว่าตอนแรกกันผมจะปั้นโคนีสล็อตแต่ผมเปิดได้มูลมานะครับ ก็เลยไม่ได้ปั้น โอเค คลิปนี้ผมก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ